วันนี้มีอะไรมาเหมา ก็ไม่มีอะไรมาเหมา <laughs> แค่ว่าแบบไปรับน้องมา นี่คือแบบยังใส่เสื้ออยู่เลยแทนเสื้อน่ารักมาก ชอบมากเลยนะคะ ออกแบบโดยรุ่นเราเอง <laughs> รุ่นที่แปดสิบสาม เขียนว่า The Secret of Pharmagic นะคะ ก็คือแบบเก๋มาก ชื่อธีมคือ Pharm แบบรับน้องปีนี้ชื่อธีมคือ Pharmagic ก็คือแบบเป็นผสมกันระหว่างคำว่า Pharmacy ก็คือแบบเภสัชอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เกี่ยวกับยาบลาบลา แล้วก็ Magic ก็คือแบบเวทมนต์เกี่ยวกับเวทมนต์ของขลังอะไรแบบนี้นะคะ ก็แบบเอามาผสมกันตูม คือน่ารักมากบอกเลย วันนี้แรปให้น้องใหม่ฟังไหม แรปอะไรไม่เคยแล้ว เภสัชมอไซค์เมาส์เลย อ๋อ ก็คือไม่มีอะไรมากทุกคน <laughs> คือมันไม่มีอะไรทุกคน คือแบบว่ามันก็แค่แบบงานรับน้อง แล้วคือแบบเราก็จะ เอ่อ ไปเป็นพิธีกร คือเราอะได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรแบบภาคพิธีการใช่ไหมคะ แล้วคือ คือหนูอะเหมาแบบงานพิธีการตลอดเลย เพราะว่าแบบส่วนใหญ่เพื่อนๆจะลงแบบพิธีกรกิจกรรมกัน แต่ว่าเราอะชอบลงพิธีการ เพราะว่ามันแบบ อ่า แบบเป็นแพทเทิร์นแบบคล้ายๆกัน คือจะบอกว่ามันเป็นตามสคริปต์ คือมันมีสคริปต์แต่สุดท้ายอะมันก็ไม่เหมือนสคริปต์อยู่ดีทุกคน โดยเฉพาะแบบงานเนี้ยคือแบบไม่ตรงสคริปต์อย่างแรงเลยค่ะ แต่ว่านั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงส่วนนั้น ก็คือได้เป็น เอ็ม ซี ได้เป็นพิธีกรภาคพิธีการ แล้วก็คือเราจะต้องมาเป็นทั้งพิธีเปิดแล้วก็พิธีปิดใช่ไหมคะ แล้วก็พิธีเปิดอะมีวันที่หนึ่งสิงหาคม แล้วเขาอะแบบหนูไม่เข้าใจว่างานรับน้องอะทำไมเราต้องจัดกันเช้ามากเลยอะ คือเราจัดงานตอนแบบ งานเริ่มนะ ตอนประมาณแบบแปดโมง ซึ่งแบบอ่ะจริงๆป้าคือน้องก็แหกขี้ตาตื่น แต่แล้วพี่ก็แหกขี้ตาตื่นเหมือนกันค่ะ <laughs> อ่ะจริงๆงานรับน้องอ่ะ อืม จัดสายลงนิดนึงก็โอเคนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็นั่นแหละคือพี่ๆเขากิจกรรมเยอะนะคะ ก็เลยตามนั้นนะคะ แล้วน้องๆเราก็เลยต้องมาเช้านิดนึง อ่ะก็คือต้องเริ่มพูดตอนแปดโมงใช่ไหมคะ แต่คือเราอ่ะก็ต้องมาถึงก่อนเวลา เพราะว่าเราต้องมาแบบเตรียมตัวสคริปต์สคริปต์มีแก้ไขอะไรไหม เช็คมงเช็คไมค์ แล้วก็แบบอาจจะซ้อมนิดหน่อยหรืออะไรก็แล้วแต่คือมาเช็คความเรียบร้อยก่อน ก็คือแบบมา อ่าก่อนเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ อ่ะก็คือต้องมาตอนเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมคะ ก็นัดกับคือพิธีกรพิธีการอะต้องทำคู่กันเป็นแบบผู้ชายกับผู้หญิงหนูก็นัดกันกับพี่หนูมาทำกับเฮด <laughs> คือมันไม่มีคนลงภาคพิธีการ หนูก็เลยได้ทำกับ head ขององค์ของชมรมเลยค่ะ head ของ เอ็ม ซี เลยค่ะ ก็คือแบบพี่เขาก็ทำใช่ไหมแล้วก็แบบว่าตกลงกันว่าโอเคเจอกันเจ็ดโมงครึ่งนะ blah blah แล้วก็ตกลงกัน แล้วเสร็จแล้วก็คือก็ก็ไม่มีอะไรก็ตื่นแต่เช้าแล้วก็แบบอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็นั่งรถมามหาลัยใช่ป่ะแต่คือวันนั้นอ่ะมันเป็นแบบเช้าวันจันทร์น่ะทุกคนแล้วแบบเปิดเทอมแล้วเหมือนแบบมันก็ฝนตกเมื่อคืนหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะนั่นแหละแต่คือวันนั้นแบบรถติดมากแบบมากจริงๆก็คือก็เลยแบบนั่งรถก็นั่งรถใช่ไหมล่ะรถเก๋งแล้วก็แบบเออก็ไปออกแบบปกติแบบเผื่อเวลาแล้วคือปกติมันไปทันตลอดเลยแต่คือวันนั้นน่ะรถมันติดมากจริงๆแบบติดสะบัดเลยแบบติดสะบัดช่อเลยก็แบบนั่งรถไปแล้วก็แบบนั่ง เอ่อแต่งหน้ากินข้าวแต่งตัวทำอะไรก็แล้วก็ยังแบบไม่ถึงสักทีคือมันอะไปติดอยู่ตรงแบบใกล้ๆจะถึงแบบไปติดอยู่แถวแถวราชเทวีสยามอะไรพวกเนี้ยนั่นแหละเออคือมันติดมากใช่ปะนี่ก็แบบโอ๊ยทำยังไงดีเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือแบบเวลามันก็งวดเข้ามาทุกทีคือตอนนั้นมันประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วแล้วหนูอะยังอยู่ประมาณแบบแถวราชเทวีอะไรเงี้ยหนูก็แบบโอ๊ยทำยังไงดีทำยังไงดีหนูก็เลยบอกแม่ว่าเอ้ยเดี๋ยวหนูอะแบบนั่งวินมอไซค์ไปดีกว่าคิดว่าแบบน่าจะถึงเร็วแบบไม่งั้นแบบรถมันยังติดตรงนี้ไม่รู้อีกกี่นาทีมันถึงจะถึงเพราะว่าแบบติดอยู่ตรงเนี้ยมานานแหละคิดว่าถ้านั่งมอไซค์เนี่ยคิดว่ายังไงแบบห้านาทีถึงแน่นอนเพราะแบบมอไซค์ก็จะแบบชุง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 หาทางไปได้ใช่ไหมทุกคน ถึงแม้ว่ารถใหญ่มันจะติดอะแต่แบบมอไซค์ก็จะแบบจึ๊ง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 เราก็หาทางไปจนได้อะเราก็แบบนั่งอยู่สักพักหนึ่งก็แบบไม่มีรถมอไซค์เลยก็แบบโอ๊ยอะรถก็ติดทำยังไงดีไปสายแน่เลยพี่เขาจะว่าไหมแล้วแบบทำกับ head เลยอะแบบ head ของ เอ็ม ซี แล้วแบบเราจะไปสายแล้วเขาจะต้องแบบว่าเขาจะไม่ประทับใจแน่นอนก็แบบโอ๊ยทำยังไงดีทำยังไงดีแล้วอยู่ๆอะก็เหมือนแบบ สวรรค์มาโปรดค่ะทุกคน อยู่ๆก็มีแบบพี่วินมอเตอร์ไซค์แบบขับปุ๊บเลาะมาพอดีแล้วก็ผ่านมาตรงรถเราใช่ปะนี่ก็แบบ ปอกปอกปอกพี่คะพี่คะก็แบบเรียกพี่วินอะไรงี้เขาก็แบบว่าจอดมาจอดข้างทาง ก็มาจอดปุ๊บหนูก็แบบกระโดดลงจากรถด้วยความเร็วมากคือแบบไม่ฟังเสียงอะไรทั้งสิ้นหนูก็แบบกระโดดจากรถด้วยความเร็วปุ๊บปึ้งแล้วก็แบบขึ้นรถมอไซค์ใช่ปะแล้วคือเขาก็เห็นว่าหนูรีบอะเขาก็แบบเตรียมเตรียมจะบรื่นแล้วเตรียมจะบรื่นออกแล้วหนูก็แบบกระโดดขึ้นปุ๊บแล้วหนูก็บอกว่าพี่คะไปเภสัชจุฬาค่ะแล้วคือคำว่าคือเขาได้ยินคำว่าเภสัชใช่ปะแล้วเขาก็แบบเตรียมเตรียมบึ้นไปแล้วอะทุกคนแล้วเขาก็แบบขับปื๊ดแล้วคือตอนจุดนั้นนะทุกคนมันเหมือนเป็นจุดแบบชะตาพลิกผัน คือคือมันมันเป็นจุดที่แบบว่า <clears throat> มันจะเป็นทางที่ต้องเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บมันจะเป็น เอ็ม บี เค แล้วมันจะขึ้นสะพานไปอ่ะมันจะไปอีกทางนึงอ่ะมันไม่ใช่ <laughs> คือมันต้องเลี้ยวซ้ายคือเราต้องเลี้ยวซ้ายไปเพื่อที่จะเป็นแบบทะลุไป เอ็ม บี เค ใช่ไหมแต่ถ้าเราแต่มันอ่ะมีสะพานอยู่ข้างหน้าด้วยคือมันสามารถตรงไปหรือมันจะไปด้านซ้ายก็ได้เออซึ่งทางที่ถูกต้องก็คือด้านซ้ายใช่ปะแต่คือแบบพี่วินเขาก็แบบว่าครับแล้วเขาก็บรึ้นด้วยความเร็วแล้วก็ขึ้นสะพานแบบฟิวขึ้นมาเลยใช่ปะแล้วแบบเขาขับเร็วมากเขาเขาคงแบบเห็นว่าหนูรีบอะเพราะหนูก็แบบ <laughs> ลุกลี้ลุกลนขึ้นมอไซค์อะไรอย่างงี้เขาก็ขับไปบรื้นขึ้นมาถึงกลางสะพานแล้วหนูก็แบบหันไปเห็นด้านซ้ายว่าแบบว่าเฮ้ยนี่มันคือทางที่เราต้องเลี้ยวประจำไม่ใช่หรออะไรอย่างงี้หนูก็เลยบอกเขาว่าพี่คะไม่ไม่ใช่ว่าต้องลงข้างล่างหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออก็บอกเขาไปประมาณว่าแบบเออไม่ไม่ใช่ทางนี้หรอหรือแต่แต่แต่เราก็ไม่มั่นใจไงเพราะคิดว่าเห็นว่าเขาเป็นวินก็คิดว่าเขาอาจจะรู้ทางลัดที่แบบเออมันจะไปถึงคณะเราเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบเออถามนิดนึงแบบพี่คะไม่ใช่ว่าเออต้องไปข้างล่างหรอคะเขาก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่ครับเออขึ้นสะพานเร็วกว่าครับไม่งั้นข้างล่างเนี่ยมันจะติดเออเราก็คิดว่าอ่ามาแล้วในใจก็คิดว่าเนี่ยแหละนี่แหละเราจะไปถึงคณะด้วยความรวดเร็วเขาก็บรื้นไปอีกใช่ปะแล้วหนูก็เริ่มแบบตาคิดตาขวางใจนิดนึงว่าแบบว่า แต่ว่าถ้าไปทางนี้มันไม่น่าใช่คณะเรา หนูก็เลยบอกเขาอีกทีว่าพี่คะเอ่มคณะเภสัชจุฬาที่อยู่ตรงข้ามกับ เอ็ม บี เค นะคะ <laughs> แล้วแล้วเขาก็ชะงักแบบว่าเออ นั่นแหละก็คือหนูก็บอกว่าพี่คะเอ่อเภสัชจุฬาตรงข้ามกับ เอ็ม บี เค นะคะคือในใจคือแค่แค่เพื่อความแน่ใจย้ำเพื่อความแน่ใจเฉยๆแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพี่เขาก็บอกว่าอ้าว ผมไม่ได้ยินคำว่าจุฬาเลยนึกว่าเภสัชอันนี้ก็คือหมายถึงเภสัชมหิดลนะคะคือมันอยู่ใกล้กันนะระหว่างเภสัชจุฬากับเภสัชมหิดลเขาก็บอกว่าอ้าวผมไม่ได้ยินคำว่าจุฬาผมเลยมาพามาคณะเภสัชอันนี้แล้วเขาก็ขับมาจนแบบมันมาถึงข้างหน้าแล้ว <laughs> แล้วก็ขับเลยไป <laughs> แบบก็นึกว่ามันคืออันนี้แล้วนี่ก็คือแบบเภสัชมหิดลอยู่ข้างๆแล้วหนูก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะไปเภสัชจุฬาค่ะเขาก็บอกอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับเขาก็แบบขับผ่านเภสัชมหิดลไปปึ๊บแล้วเราก็เดี๋ยวผมไปอ้อมตรงนู้นนะครับปึ๊บปรากฏยิ่งรีบยิ่งช้าทุกคน <laughs> บุญมีแต่กำบังอ่ะ <laughs> คือหนูแบบว่า แย่ละเราจะไปทันไหมนะ ก็คือแบบว่าก็ขับไปใช่ไหมมันก็กลายเป็นอ้อมกว่าเดิมก็บื้อตีโค้งกลับมามาตรงนี้ใช่ปะแล้วแบบว่าสุดท้ายก็คือมาถึงที่คณะแล้วหนูก็แบบรีบวิ่งขึ้นไปข้างบนใช่ปะแล้วคือทุกคนรู้ป่ะว่าแบบ คือหัวฟูมากแบบมากจริงๆแบบคือหนูอุตส่าห์อย่างที่หนูบอกคือรถมันติดมาใช่ปะแล้วหนูก็แบบแต่งหน้าแต่งตัวไปเรื่อยๆแบบสวยสดงดงามมากคือแบบฉ่ำเลยแต่ <laughs> แต่ว่าสุดท้ายคือเราไปขึ้นวินมอไซค์ปุ๊บแล้วพอเราลงมาจากรถก็คือแบบผมแบบเปิดอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าหัวฟูมากแล้วหน้าก็คือแบบไม่ได้เลยอ่ะแล้วหนูก็แบบวิ่งขึ้นลิฟต์ไปใช่ปะแล้วก็แบบลิฟต์ก็เปิดแล้วแบบทุกคนก็ตกใจเพราะว่าลิฟต์เปิดมาไม่ใช่เป็นน้องแต่คือหนูเองเนี่ยเลยค่ะแล้วหนูก็แบบอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งแล้วหนูก็แบบวิ่งเข้าห้องน้ำไปก่อนเลยเพราะว่าหนูขอโทษเถอะหนูไหนๆมันก็สายแล้วหนูขอสายอีกสักหนึ่งนาทีหนูขอเข้าไปทำผมในห้องน้ำนิดนึงเถอะคือแบบมันไม่ได้เลยอะสภาพหนูอะ นี่ก็จัดงานต้อนรับปีหนึ่งของภาคก็สนุกเอาเรื่องอยู่นะเขาเรียกทรงธรรมชาติ <laughs> ก็นั่นแหละก็เข้าวิ่งเข้าห้องน้ำไปแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็แบบวิ่งกลับออกมาแล้วก็แบบขอโทษขอโพยเขาแล้วก็แบบไม่ต้องซ้อมอะไรทั้งนั้นแล้วก็เริ่มเลยค่ะแล้วก็พูดเลยแล้วก็แบบโอเคแต่มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะทุกคน <laughs> คือเอาจริงป้างานเนี่ยมันเป็นงานที่แบบว่า ไม่ไม่ค่อยตรงสคริปต์ที่สุดแหละเพราะว่าแบบ เหมือนพวกเราทำกันเองด้วยอะ เป็นแบบ ปกติงานอื่นที่หนูเคยไปใช่ไหมคือมันมีรับน้องมาแล้วรอบนึงก็คือ See You First Date อันนั้นเป็นรับน้องแบบพร้อมกันแล้วก็เป็นของแบบมหาลัยจัด แต่คือมันไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าอะไรดีอะคือมันแบบว่าแบบมันชื่อภาษาไทยว่าแบบแรกพบอะไรแรกพบจุฬาอะไรแบบนี้ใช่ป่ะเราก็คือแบบ มันก็แยกไปทำกิจกรรมแต่ละคณะอยู่ดีแต่ว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเออแต่อันนั้นก็คือมันก็เป็นแบบพี่ๆจัดอะไรอย่างนี้แล้วก็มีพวกเราด้วยแหละแต่ก็มีพี่ๆคอยคุมใช่ไหมแต่ว่างานอันเนี้ยคือรับน้องอันเนี้ยเป็นงานแรกที่แบบพวกเรารุ่นเราอะทำกันเองเลยแบบกันเองทั้งหมดเลยโดยแบบไม่มีพี่ๆมายุ่งเลยเออมันก็แบบค่อนข้างที่จะแบบท้าทายนิดนึงแล้วก็ เออหนูก็ได้เป็นคนเขียนสคริปต์ด้วยนะคะซึ่งบอกเลยว่าแบบบงมาก